อยากได้เป็นเสียงปลุก
ปลุก
ปลุกสำหรับพรุ่งนี้เช้าที่หลายคนแบบขี้เกียจไปทำงานมากๆเลย
Morning ค่ะตื่นได้แล้วนะ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็อย่าลืมสู้ๆนะคะไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ สู้กับมันแล้วก็เดี๋ยวผ่านไปได้แล้วตอนเย็นไปกินข้าวกันค่ะ อืม
อุ้ย มีไปกินข้าวกันด้วย
มีไปกินข้าวด้วย
เออ
นี่พี่เขาเขินแล้วเนี่ยแฟนคลับมีแฟนคลับอยู่ข้างในนี่
ใช่คนข้างในบิดเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
บิดเป็นกุ้งแล้วฮะ
<laughs> น้องซีคิวหนูแล้วค่ะ
โอเค นี่ ตื่นได้แล้ว ถ้าไม่ตื่นไปทำงานน่ะ ก็อยู่ด้วยกันทั้งวันอย่างเงี้ยนะ งั้นก็ไม่ต้องทำงานดีกว่า อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละดีแล้ว ได้ไหมฮะ
โอ้ย
พูดไปก็เขินไปเหมือนกันนะ